สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูกราฟกันนะเราจะเห็นว่าตอนเนี้ยนะครับ Bitcoin ทำทรงเป็นอะไรครับเป็น bull flag ถูกไหมถ้าเกิดราคา Bitcoin นะครับมีการเบรกเส้นสีเหลืองข้างบนนี้ได้นะครับหมายถึงว่าขึ้นไปปิดยืนเหนือนะก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปกระทบเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับที่ผมทำไว้นะครับเพราะมันจะเป็นต้านแรกนะครับสำหรับ Bitcoin ที่ถือว่าเป็นต้านใหญ่พอสมควรนะครับต้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมไม่ได้มาบอกเนาะแต่ว่าต้านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นต้านที่ใหญ่พอสมควรถ้าใหญ่กว่าต้านนี้นะครับก็จะมีข้างบนไปอีกนะครับแต่คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องผ่านต้านนี้ให้ได้ก่อนสำหรับผมนะครับผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นไป test อยู่ดีนะครับเพื่อที่จะตกต่อเนาะไม่ว่าจะเป็นการชนเส้นนี้แล้วตกนะครับหรือถ้าเกิดโชคดีเนาะมีการขึ้นไปได้นะครับก็ไปตกข้างบนอยู่ดีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับนำข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาดูนะครับนอกจากทรงของ bull flag แล้วเนี่ยจะมีตัวนี้อีกนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเราสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นตรงกลางได้นะครับเส้นตรงกลางนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเส้นที่คอยแบ่งฝั่งเนาะข้างล่างเนี่ยนะครับถือว่าเป็นฝั่งที่อาจจะทำให้เกิดการตกต่อได้มากกว่าที่จะขึ้นไปนะครับแต่เรามีการทะลุขึ้นมาแล้วเนาะแล้วเราก็ลงมา retest แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ปิดยืนเหนือได้ถ้าเกิดว่าเรายังปิดยืนเหนืออย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับโอกาสที่จะขึ้นไป test เส้นสีเขียวจะมีสูงกว่าการที่จะเบรกลงมาแต่จุดควรระวังก็คือถ้าเกิดว่ามันทะลุลงมาตอนนั้นนะครับก็อาจจะกลายเป็นสัญญาณของการที่จะตกต่อได้นะก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาบอกเลือกฝั่งแต่ผมจะมาบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดสัญญาณแบบนี้นะครับฝั่งไหนจะได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับส่วน MACD นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่าผมรอ MACD อยู่ถูกไหมครับถ้าเกิด MACD มันปิดเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นสัญญาณขาขึ้นได้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่ามันจะปิดวันที่3นะครับซึ่งก็แปลว่ามันจะปิดตอน 7 โมงเช้านะครับตอนนี้ผมไม่ได้มาอัดคลิปไว้ก่อนเนาะมันจะปิดตอน 7 โมงเช้าถ้ามันปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มเป็นสัญญาณขาขึ้นได้อาจจะทำให้พุ่งแรงได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันปิดเป็นแดงแบบนี้นะครับแบบตอนนี้เนาะก็จะกลายเป็นสัญญาณที่ว่ามันยังคงเป็นแดงอยู่ยังไม่ได้ตัดนะครับคนก็ยังไม่ค่อยจะมั่นใจกันเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดมันยังเป็นแดงอยู่นะครับผมก็คิดว่ายังไม่ควรเข้าซื้อก็ให้รอดูท่าทีไปก่อนอย่างสุดท้ายนะครับพามาดู DXY กันดีกว่า DXY ก็เปรียบเสมือนสกุลที่เอาไว้เปรียบเทียบกับ Bitcoin ถูกไหมก็คือดอลลาร์นั่นเองนะครับตอนเนี้ยเพื่อนๆมาสังเกต DXY นะเราหลุดเทรนใหญ่มาแล้วถูกไหมครับเป็นเทรนที่คอยรับ DXY มาตลอดเกือบ1ปีถูกไหมครับตอนนี้เรามีการหลุดมาแล้วเนาะผมมาสังเกตทรง DXY แล้วเนี่ย DXY มันทำทรงเป็น falling wedge นะครับแล้วเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจว่าทรง falling wedge คืออะไรเนาะผมจะเอารูปตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับทรง falling wedge เนี่ยนะครับมันเป็นทรงที่อาจจะทำให้ DXY มีการดีดได้ ถ้าเกิด DXY ลงมากระทบนะครับ ช่วงราคาประมาณนี้เนาะซึ่งเส้นสีเขียวตรงเนี้ยนะครับ เป็นเส้นรับของ DXY พอดีด้วยนะ แล้วก็ยังมีตรงสีเหลืองตรงนี้อีกพอดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันลงมากระทบ แล้วมันเกิดดีดนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดกับ Bitcoin ได้ก็คืออาจจะทำให้ Bitcoin ตกลงไปแต่ DXY ขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับเป็นเส้นรับ DXY ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วใครนะครับที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่คิดว่า Exchange ที่ตัวเองเล่นเนี่ยมันค่าธรรมเนียมแพงเหลือเกินนะครับขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Exchange BITGET นะครับ Exchange BITGET นะครับเขาให้สิทธิพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อ spot เลยนะครับแล้วก็ยังได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายฟิวเจอร์แต่ละไม้ตลอดชีวิตนะครับเพียงแค่เพื่อนๆสมัครผ่านผมแค่นั้นเอง นอกจากนี้นะครับ Exchange BITGET นะครับวันที่3ธันวานะครับเขาจะเปิด POR ให้เพื่อนๆเข้าไปดูแล้วนะครับเงินทุนสำรองใน Exchange เขามีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปตรวจได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.